สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับกล้อง สามหกสิบ ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง AKASO นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่คือ AKASO สามหกสิบ ครับ ที่มีราคาในช่วง แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท และมันน่าใช้กันแค่ไหนเรามารับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ AKASO สามหกสิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อันนี้ครับ อ่ะ เราจะแนะนำอันแรกก่อนนะครับ ก็คือซองใส่แล้วก็ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยให้ดูรูปร่างจริงว่าตัวกล้องนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับจะมีตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือผ้าที่ไว้ทำความสะอาดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะผ้ากันนะครับ ว่าผ้ามันจะเป็นยังไง ตอนแรกไม่กล้าแกะอยู่ครับ เพราะว่าผ้ามันค่อนข้างที่จะเป็นแบบนุ่มนะฮะ นี่ เอาไว้เวลาคุมนะครับ หรือว่าเช็ดสิ่งสกปรกนั่นเองครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ ตัวกล่องเนี่ยจะมี คิว อาร์ Code นะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชัน หรือว่าจะใช้แอปพลิเคชันชื่อ AKASO นะครับ สามหกสิบ App ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งต่อมาก็คือจะเป็นคู่มือนะครับในการใช้งาน แล้วก็ที่สำคัญครับจะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งสายชาร์จนั้นน่ะก็จะมีขนาดที่เรียกได้ว่ากำลังดีนะครับ ไม่ได้แบบยาวจนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าในคลิปนี้จะไม่เห็นก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าสายมันสั้น แล้วก็ผมได้เอาไปใช้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสายนั้นน่ะค่อนข้างถูกใจผมมากๆเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเอาออกจากซองกันนะครับ ซึ่งซองนี้สามารถที่จะกันกระแทกได้นะครับ และแน่นอนว่าตัวของมันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สิ่งที่คุณเห็นตอนแรกนี้นะครับ ก็คือขนาดของหน้าจอของมันนะครับ ที่เรียกได้ว่าหน้าจอของมันนั้นนะค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว โดยหน้าจอนะครับ สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้เรายังปิดอยู่นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟบอกสถานะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ปุ่มอัดนะครับ ก็คืออยู่ด้านล่างตรงที่นิ้วชี้ผมชี้นั่นเองครับ หน้าจอนะครับ อาจจะไม่ได้มีความละเอียดมากนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่อยู่ถึง สองจุดสองเก้า นิ้วนะครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นั่นเองครับ และรองรับระบบทัชสกรีน เพราะว่ามันสามารถที่จะทัชและเปลี่ยนโหมดได้นั่นเองครับ เดี๋ยวโหมดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เรามาดูรูปร่างส่วนอื่นกันต่อนะครับ นั่นก็คือด้านข้างของตัวเครื่อง ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ power แล้วก็มีตำแหน่งของไมโครโฟนมาให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ที่เป็นรูใหญ่ๆเนี่ยคือลำโพงนั่นเอง ส่วนบนไม่มีอะไรนะครับ ไว้สำหรับในการที่จะ จับนั่นเองครับฝั่งขวามือนะครับ โดยฝั่งนี้จะมีนี่ครับเป็นที่ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ใส่ micro เอส ดี นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปิดมันต้องผลักสวิตช์นะครับขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างในนี้ โดยตัวนี้สามารถที่จะเสียบชาร์จ แล้วก็สามารถจะ sync ข้อมูลได้เช่นเดียวกัน พร้อมกับอีกจุดหนึ่งก็คือไมโครโฟนนะครับ เป็นไมโครโฟนคู่นั่นเองครับ ด้านล่างนี้นะครับจะเป็นที่ใส่ tripod ครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีไฟสถานะพร้อมกับโลโก้ยี่ห้อนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีเลนส์อีกชุดหนึ่ง โดยตัวเลนส์นะครับ ทั้งคู่จะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับสำหรับในการเก็บภาพนิ่ง รวมกันนะครับสูงสุดนะครับที่ เจ็ดสิบสอง ล้านพิกเซล ก็คือมันสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุด สามร้อยหกสิบ องศา วิดีโอนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เค นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เช่นเดียวกันนั่นเองครับ แล้วก็ยังรองรับกับระบบ เอ ไอ Subject Tracking มาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ฟังก์ชันของตัวหน้าจอนะครับ ในตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือฟังก์ชันปกตินะครับ มันสามารถที่จะปัดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกความสว่างของหน้าจอขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกดเปิดปิดเสียงนะครับ ล็อก แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำ lock screen เนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ยังมีการตั้งค่าอื่นพร้อมกับไฟที่เป็นบอกสถานะในการถ่ายได้ด้วย ตัวของการตั้งค่านั้นก็จะมีหนึ่งนะครับเป็น wireless นะครับ ก็คือเชื่อมกับแอป อันที่สองนะครับคือตัวของ Lens Protect นะครับ ก็สามารถจะเปิดได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าในเรื่องของการปิดนะครับ ว่าเอ้ยจะให้ปิดตัวกล้องนะครับ เมื่อกล้องร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับยังไม่หมด ต่อมานะครับก็จะมีไมโครโฟนนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้เป็นแบบอัตโนมัติ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งตัวของ Anti Flicker เวลาที่เราถ่ายเนี่ย มันจะไม่มีการกระพริบนะครับ แล้วรวมไปถึงตั้ง Auto Lock ได้ ระบบ Recording ถ้าสมมุติว่ามีการบันทึกอยู่ก็สามารถล็อกได้ ตั้งระบบเปิดปิดนะครับ เองได้ แล้วก็มีระบบไจโร ภาษา นี่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ภาษาไทยมี แต่ว่าแน่นอนครับว่าพอเรากดภาษาไทยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็สามารถจะกำหนดทุกอย่างได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะงงๆอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟีเจอร์พวกที่เป็นด้านล่างนะครับ รีเซ็ตเกี่ยวกับแล้วก็มีการด่วน capture คือเสียบปุ๊บแล้วก็มีการ capture ได้นะครับ อ่านอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตั้งค่าจบไป ในส่วนของการถ่ายเนี่ยสามารถเลือกได้สองแบบก็คือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นโหมด ต่อมาก็คือจะเป็นโหมดนะครับ เลือกทางด้านล่างตรงนี้ สามารถถ่ายวิดีโอได้ time lapse ได้ ภาพนิ่งได้ วิดีโอบันทึกซ้ำได้ด้วย โอ้โห เป็น พี เอ็น จี เอท นะครับ ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ได้ โอ้โห ได้หลายแบบเลย ค่อนข้างเยอะนะครับ มี Time Fusion ด้วย โอ้โห เอาเข้าไปสิ เยอะมากนะครับ อ่า ทีนี้เรากลับมาที่วิดีโอปกติก่อน มันจะมีการโหลดนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะตั้งค่าเนี่ย สามารถหมุนไปหมุนมาได้ แล้วก็กดนี้จะเป็นความละเอียดนะครับ เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น สามหกศูนย์ เนี่ยจะได้ความละเอียดที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ปัดไปทางซ้ายก็คือตัวของภาพที่เราถ่ายมานะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะสไลด์ดูนะครับ อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าปัดไปทางขวาล่ะ กลับไปที่กล้อง และที่เหลือนะครับ ก็จะตั้งค่าแมนนวลได้นะครับ ก็คือตั้งค่าเรื่องของตัว อี วี นะครับ คือภาพว่าจะสว่างขึ้นแค่ไหนนะครับ สีสันเอาสดใสไหม มาตรฐานอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ จากตัวกล้องเลย นี่ แล้วก็ยังสามารถปรับแมนนวลได้นะครับ ปรับเรื่องของชัตเตอร์นะครับ white balance นะครับ ตัวของกรองให้มันสดใสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยสามารถปรับได้เหมือนกันทั้ง auto แล้วก็ manual manual นี่ก็คือเหมาะกับคนที่เป็น professional อยู่นั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับผลงานกัน แต่ก่อนไปดูผลงานนะครับ มันมีแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะบันทึกให้คุณดูว่าการทำงานของแอปพลิเคชันนี้มันเป็นอย่างไรกันครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับ ก็คือเรากดตรง power ตรงนี้นะครับ ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มันมีไฟเขียวกระพริบขึ้นแบบนี้ แสดงว่ามันพร้อมที่จะถ่ายแล้วนะครับ รอโลโก้ขึ้นแป๊บหนึ่งเนี่ยติดเรียบร้อย แล้วพอจะปิดนะครับ เรากดปุ่มนี้ซ้ำอีกที ไม่ใช่กดบอกกดนี้ ถ้ากดครั้งเดียวนะครับ มันจะกลายเป็นการเปลี่ยนโหมด ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติเราจะปิดเลย กดค้างไว้ครับ แล้วมันขึ้นไฟสีแดงปุ๊บ ก็คือปิดเรียบร้อยสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ในการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ มีชื่อว่า AKASO สามหกศูนย์ ครับ กดปุ๊บนะครับ แอปพลิเคชันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ พอดูปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการบอกข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำในการถ่ายนะครับ เช่น ไอการถ่ายแบบที่เป็นเหมือนอุโมงค์นะครับ การถ่ายแบบ motion delay แล้วก็รวมถึง horizon hop นะครับ เนี่ยรูปแบบต่างๆเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำในการถ่ายว่าจะเป็นอย่างไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่น่าเสียดายครับคำแนะนำทั้งหมดนี้นะยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ในยุคนี้ก็ เชื่อว่าทุกคนฉลาดอยู่แล้วก็น่าจะหาวิธีที่จัดการได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใด ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานกล้องนะครับ แค่กดเข้าไปตัวนี้ รอให้มีการเคลื่อนขึ้นมาว่า Connect Camera แบบนี้นะครับ เวลาใช้งานในบ้านเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่พอเป็นข้างนอกเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าตัวของ Wi-Fi นะครับเป็นแบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็จริง แต่ว่าถ้ามีสัญญาณที่รบกวนเยอะก็อาจจะทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ โดยมันสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับตัวของมือถือทุกประการเลยทีเดียวครับเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็นแบบวิวสามร้อยหกสิบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้หมด นี่แล้วก็มีเกณฑ์ My แบบ recommend ด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยปรับแต่งตัวของสไตล์ได้ด้วย นี่ภาพก็จะออกมาแล้วแต่อารมณ์ของภาพนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยตัวของเสียงนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ด้วย อัปเดตซอฟต์แวร์ได้อีกต่างหากนะครับ คืออัปเดตซอฟต์แวร์ในตัวของแอปนะครับ เวลาที่เรากดเนี่ย ถ้าเรากดค้างมันจะกลาย Circle to Search นะครับเนี่ยตอนนี้คืออัปเดตแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ที่เหลือนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในแกลเลอรี่ ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดภาพนะครับ แล้วก็ photo นะครับ ถ้ามีการบันทึกนะ และที่สำคัญครับ ในการที่เราโหลดภาพมาเสร็จปุ๊บ เราดูที่แอปแบบนี้ก็ได้เช่นกัน พอเราดูแอปเสร็จนะครับ อ่ะ เราจะบอกให้ว่าเวลาเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วพอไปดูภาพเสร็จนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง แก้ไขตรงนี้นะครับ เป็น image process ได้ แล้วก็รวมถึงสามารถที่จะตั้งค่า enhance dynamic อะไรเงี้ย สามารถที่จะจับได้หมดเลยครับ optical flow ตืดๆๆเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ สามารถที่จะตั้งค่าเรื่องของสีที่ถูกต้องได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้ายังไม่หนำใจนะครับ คุณกดปุ่มคำว่า edit หรือว่าแก้ไขนะครับ ก็สามารถตั้งค่าเป็น pano pano คือ panorama และก็ reframe reframe นะครับ วิธีการง่ายๆเลย ก็คือเวลาที่เราใช้งานอยู่นะครับ มันจะมี object ให้เรากดนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้มันตาม object ไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า อุ๊ย มัน มันรู้สึกว่าเรามีศิลปะเยอะกว่านั้นนะ อ่ะ เรากดลากเฟรมอย่างนี้นะครับ แล้วกดบวก จากนั้นนะครับ เราหมุน หมุนภาพ หมุนภาพแบบนี้ แล้วก็กดอัปเดต key point จากนั้นนะครับ เราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อ่า เราซูมไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า พอแบบปึ๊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 บประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ สมมุติว่า อ่า เบื่อละ ขอมาทางซ้ายนิดหนึ่ง อ่า ก็จะกดอัปเดต key point นะครับ แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย อยากทำให้มันเป็นอัตโนมัติอะ กดนี้เลย นี่ แล้วมันก็จะอัปเดตให้ตัวเองโดยอัตโนมัติในเฟรมนั้นนะครับ และถ้าสมมติว่าเราจะกลับมา นี่แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้คือง่ายมันมีทั้งหมดหลากหลายแบบ แล้วก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ tracking ก็คือจะ tracking กันหน้าเราได้ เมื่อเสร็จแล้วเรากดปุ่ม export สามารถจะ import ได้หลากหลายรูปแบบทั้ง โฟร์ เค สองจุดห้า แล้วก็ ตัวของ Full เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ อะไรเงี้ย สามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็กำหนด bitrate ได้ด้วย ย้ำไว้ก่อนนะ กล้อง สามหกศูนย์ จะถ่ายได้แค่ สามสิบ frame rate นะครับ ใครอยากเอาแบบเฟรมนุ่มๆ smooth smooth แบบ หกสิบ นั่นนะพูดเลยว่าอาจจะต้องไปคบหาตัวอื่น แต่ว่ามันก็จะเปลือง memory ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ แล้วก็เวลาที่เรากด exporting ไฟล์ทั้งหมดที่เราทำ มันจะอยู่ใน มือถือนั่นเองครับ ก็ยกตัวอย่างแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของผลงานกันว่า ผลงานที่กล้อง AKASO สามหกศูนย์ ที่เราได้ไปทดลองถ่ายหลากหลายรูปแบบนั้นนะภาพที่ออกมานั้นนะมันจะเป็นอย่างไรกันครับ
ครับตอนนี้เราใช้ AKASO สามหกศูนย์ ในการถ่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้สวนเบญจกิติก็มีคนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณได้ยินนี้นะครับ คือไมโครโฟนของตัว AKASO นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณดูเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนมุมนะครับ ตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่นะครับ ก็คือมุมที่จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่นะครับ ก็ใช้คำว่า มุมต่างๆของมันนั้นนะสามารถ set up ได้ง่ายๆผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับเรียกได้ว่ามันใช้งานค่อนข้างง่าย แต่ว่าเวลาที่ถ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คืออยากรู้อะไรก็ค่อยๆหมุนกันไปนะครับ แต่กลับมาที่หน้าผมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราได้เดินอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยเราสามารถที่จะดูนะครับด้านหน้าได้นะครับเนี่ยเช่นตอนนี้ผมจะให้ซูมเข้าไปนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเข้าไปง่ายๆแบบนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะทำให้เป็นแบบมุมกว้างสุดนะครับ ก็คือเป็นแบบวงกลมเลยนะครับ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าอุ้ยข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของข้างบนหัวผมเต็มๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ คือใช้คำว่าเป็นภาพกว้างนะครับ ก็สามารถที่จะให้คุณได้เห็นภาพกว้างได้ง่ายๆเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนะครับก็คือการโฟกัสหน้า สมมุติว่า แบบนะครับเนี่ยให้ดูว่าแบบตอนนี้ไป อยู่ไกลๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กลับมานะครับ คือมันก็จะมี เอ ไอ นะครับ ช่วยในการโฟกัสด้านหน้าเราได้เหมือนกัน แต่กล้องตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในเรื่องของรูรับแสงนั้นนะอาจจะแคบไปหน่อย ทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าที่น่าชื่นชมคือไมโครโฟนของมันนั้นนะค่อนข้างเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับจนทำให้เรียกได้ว่า AKASO สามหกศูนย์ นั้นนะเป็นกล้องตัว สามหกศูนย์ ที่ระดับเริ่มต้น แต่ว่าไมโครโฟนนั้นนะถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันครับ
แบตเตอรี่นะครับที่ให้มานั้นอ่ะจะเป็นแบบดึงนะครับ แนะนำว่าค่อยๆดึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าสายตัวนี้ขาดก็จะมีปัญหานั่นเองครับ ตัวแบตเตอรี่นั้นอ่ะจะมีขนาดที่เรียกได้ว่าค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยให้คุณดูเลยนะครับว่าไซส์ของมันเนี่ยก็จะประมาณเท่ามือผมเนี่ย มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปครับ มันสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเท่าที่ได้ทดลองสถิติมานะครับ เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย ก็ได้อยู่ประมาณ ก็เป็นชั่วโมงอยู่นะ ถ้าสมมติว่ากล้องไม่ร้อน แต่ส่วนใหญ่อะอ่าผมจะ stop ไปก่อนช่วงหนึ่ง เพราะว่าถ้าถ่าย สามร้อยหกสิบ เยอะเกินไป มันจะมีปัญหาเรื่อง memory เต็มนั่นเองครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกล้องตัว AKASO สามหกศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่ากล้องรุ่นนี้นั้นออกแบบในการใช้งานที่ง่าย ลงตัวกับการใช้ในรูปแบบ สามหกศูนย์ กับคนที่ต้องการแบบกล้องเริ่มต้น หน้าจอตัวนี้คมชัด และก็ยังสามารถใช้งานง่ายกับแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นก็จะมีเรื่องของการสอนด้วยว่าใช้งานอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับ กับราคาอยู่ในช่วง แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ผมคิดว่ากับตัวเริ่มต้นแบบนี้มันก็คุ้มค่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ต้องการครบจบนะครับ อาจจะต้องเพิ่มเงินไปเล่นที่เป็นยี่ห้อที่เป็นรุ่นสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ เพื่อจะทำให้การเก็บกลางคืนนั้นนะจะมีความคมชัดเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นกล้องที่ร้อนง่ายเท่าไหร่ครับ ก็คือสามารถใช้ถ่ายได้ยาวๆได้สบายๆเลยทีเดียว แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปรับได้ตั้งแต่ auto ยัน manual เลยทีเดียวครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ โดยที่ผมได้แปะลิงก์ไว้ทางข้างล่างแล้วนั่นเองครับ ก็เหมือนกับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook ดอท คอม สแลช biggliveblog เช่นเคยครับ